สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอต้อนรับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจาก AUNQA ทุกท่านนะครับ ด้วยความยินดียิ่งจริงจริง ๆ ครับผม วันนี้เราจะมาสรุปภาพรวมแล้วก็เจาะลึกประเด็นสำคัญสำคัญจากเอกสารหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาพลศึกษาของมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงกันครับ ก็คือจะดูทั้งตัวหลักสูตรปรับปรุงปี 66 แล้วก็แนวทางของ AUNQA เพื่อให้เห็นภาพความมุ่งมั่นในการพัฒนาหลักสูตรนี้กันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เริ่มที่ปรัชญาของหลักสูตรเลยนะครับ ที่บอกว่าจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ให้เป็นนักพลศึกษาที่มีความรู้ความสามารถ รวมถึงสร้างคุณค่าในการพัฒนาสุขภาวะสู่สังคมฟังดูมีเป้าหมายชัดเจนดีนะครับ
ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้มีแค่ปรัชญาลอยๆนะคะ แต่แปลงออกมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้จริงๆ คือผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวัง หรือ PLOs นะคะ
PLOs
ค่ะ PLOS คือบอกเลยว่าบัณฑิตจบไปต้องทำอะไรได้บ้าง อย่าง PLO 1 ก็จะเน้นเรื่องการใช้ชีวิต การมีคุณธรรม เป็นพลเมืองที่ดี ซึ่งเขาก็แตกย่อยออกมาอีกนะคะ เป็น Sub PLOs ที่วัดผลได้จริง ๆ ครอบคลุมทักษะจำเป็นเลย ทั้งการสื่อสาร การใช้ข้อมูล สุขภาพกายใจ การคิดวิจารณญาณ
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ยังมี YLOs หรือผลลัพธ์รายปีคอยติดตามพัฒนาการนักศึกษาด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็สอดคล้องกับเกณฑ์ข้อแรกของ AUNQA เลย ที่เน้นเรื่องผลลัพธ์การเรียนรู้ที่ชัดเจน
เข้าใจเลยครับ เหมือนมี road map ชัดเจนเลย แล้วตัวโครงสร้างหลักสูตรล่ะครับ 136 หน่วยกิตนี่มีอะไรเด่นๆ บ้างครับ ดูเหมือนไม่ได้มีแค่เรื่องกีฬาอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ โครงสร้างเขาค่อนข้างทันสมัยนะคะ คือผสมผสานกันทั้งความเป็นครู วิชาชีพครู ความเชี่ยวชาญด้านพละศึกษา แล้วก็ดึงเอาพวกวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาเสริมด้วย
อือหือ
จุดเด่นอีกอย่างที่เห็นชัดคือวิชาเลือกค่ะ คือเปิดกว้างมาก มีทั้ง e-sports ซึ่งแบบว่ากำลังฮิตเลยนะคะ
e-sports ในหลักสูตรครูพละ
แล้วก็ตลาดงานยุคใหม่จริง ๆ อันนี้ก็ตรงกับเกณฑ์ข้อ 2 ของ AUNQA เรื่องโครงสร้างและเนื้อหาหลักสูตรค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้ววิธีสอนล่ะครับ เขาเน้นแบบไหนเป็นพิเศษ
การสอนนี่เน้น active learning เลยค่ะ คือให้ผู้เรียนลงมือทำ มีรูปแบบเฉพาะของมอเลยนะคะ เรียกว่า MCRU Meta Active Learning
MCRU Meta Active Learning
ค่ะ ก็จะส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ การเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ที่เรียกว่า School Integrated Learning หรือ SIL นะคะ
SIL นี่คือ
คือให้นักศึกษาได้เข้าไปสัมผัสการทำงานในโรงเรียนจริง ๆ เลยค่ะ อันนี้ก็จะช่วยพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ 21 แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งอันนี้ก็เป็นหัวใจของเกณฑ์ข้อ 3 ด้านการจัดการเรียนการสอนเลยค่ะ
ฟังดูเน้นปฏิบัติจริงจังมากเลยครับ แล้วการวัดผลนักศึกษาล่ะครับทำยังไงให้รู้ว่านักศึกษาได้ตามเป้าหมาย PLO ที่ตั้งไว้จริง
ค่ะ สำหรับการประเมินผลหรือถ้าตามเกณฑ์ AUNQA ก็ข้อ 4 นะคะ เขาใช้วิธีหลากหลายมากค่ะ ไม่ใช่แค่สอบข้อเขียนอย่างเดียว แต่จะดูทั้งจากการปฏิบัติ โปรเจกต์ การนำเสนอผลงาน คือเพื่อให้มั่นใจว่าวัดผลได้ตรงตามผลลัพธ์การเรียนรู้จริง ๆ ทั้งระดับรายวิชาหรือ CLOs แล้วก็ระดับหลักสูตรคือ PLOs
ครับผม
ที่สำคัญคือมีเกณฑ์ชัดเจน โปร่งใส แล้วก็มีการให้ข้อมูลป้อนกลับหรือ feedback แก่นักศึกษาเป็นระยะระยะด้วยค่ะ
แน่นอนว่าเรื่องอาจารย์ผู้สอนก็สำคัญมากนะครับสำหรับหลักสูตรครู
ใช่เลยค่ะ ในส่วนของคณาจารย์ซึ่งก็คือเกณฑ์ข้อ 5 นะคะ อันนี้ก็เป็นจุดแข็งของหลักสูตรเลย อาจารย์ส่วนใหญ่มีวุฒิปโท หรือปเอกทางด้านพละศึกษาโดยตรง หรือวิทยาศาสตร์การกีฬาสาขาที่เกี่ยวข้องอะค่ะ มีประสบการณ์แล้วก็มีแผนพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆด้วยค่ะ เพื่อให้ความรู้ทันสมัยตลอดเวลา
แล้วเรื่องการดูแลนักศึกษานอกห้องเรียนล่ะครับ มีอะไรสนับสนุนเขาบ้างไหมครับ
การสนับสนุนนักศึกษาหรือเกณฑ์ข้อ 6 ก็ทำได้ดีนะคะ มีระบบดูแลตั้งแต่ตอนรับเข้าเลย การให้คำปรึกษาต่างๆ มีกิจกรรมเสริมหลักสูตรเยอะเลยค่ะ ที่น่าสนใจคือการทำ MOU หรือข้อตกลงความร่วมมือกับหน่วยงานข้างนอก อย่างเช่น สโมสรฟุตซอลการท่าเรือ หรือสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทย
อ๋อ ครับครับ
อันนี้ทำให้นักศึกษาได้ไปฝึกงาน ได้หาประสบการณ์จริง ซึ่งมีค่ามากๆค่ะ แล้วก็มีบุคลากรสายสนับสนุนที่มีความสามารถคอยช่วยด้วยค่ะ
แล้วพวกทรัพยากรล่ะครับ พวกอุปกรณ์สนามห้องเรียนเพียงพอทันสมัยไหมครับ
จากข้อมูลที่ดูมานะคะ ทรัพยากรสนับสนุนหรือเกณฑ์ข้อ 7 เนี่ย ก็ดูมีความพร้อมค่ะ ทั้งห้องเรียน อุปกรณ์กีฬาที่จำเป็น ห้องปฏิบัติการด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา แล้วก็พวกเทคโนโลยีต่างๆ ก็มีเพียงพอแล้วก็ทันสมัยนะคะ มีการดูแลสภาพแวดล้อมโดยรวมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ แล้วก็เรื่องสุขภาวะที่ดีด้วยค่ะ
ทั้งหมดที่ว่ามานี้มีการติดตามผลโดยรวมของหลักสูตรยังไงบ้างครับ ว่ามัน work จริงได้ผลตามที่ตั้งเป้าไว้ไหม
มีค่ะ มีการติดตามผลลัพธ์หรือเกณฑ์ข้อ 8 อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ดูทั้งเรื่องอัตราการจบ การใช้เวลาเรียน ผลงานวิจัยของอาจารย์ของนักศึกษา แล้วที่สำคัญมาก ๆ คือการรับฟังเสียงสะท้อนจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยเฉพาะผู้ใช้บัณฑิตว่าเขาอยากได้บัณฑิตแบบไหน มีทักษะอะไรเพิ่มเติม
แล้วผลเป็นยังไงบ้างครับจากการสำรวจ
ข้อมูลที่ได้ก็น่าสนใจค่ะ เช่น ผู้ใช้บัณฑิตก็อยากให้บัณฑิตจัดการเรียนรู้ได้หลากหลายขึ้น เป็นผู้นำกิจกรรมเก่งขึ้น หรือว่ามีความรู้ด้านสุขศึกษาวิทยาศาสตร์การกีฬาเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ ครับ แล้วข้อมูลเหล่านี้ได้นำไปใช้ปรับปรุงหลักสูตรจริง ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือข้อมูลจากการติดตามและประเมินผลเนี่ยไม่ได้เก็บไว้เฉยๆ แต่นำไปสู่การปรับปรุงหลักสูตรตามรอบ 5 ปีจริง ๆ อย่างที่เห็นว่ามีการเพิ่มรายวิชากีฬาใหม่ๆ หรือการเน้นทักษะผู้ฝึกสอนให้เข้มข้นขึ้น ก็มาจากข้อเสนอแนะเหล่านี้ละค่ะ แสดงให้เห็นว่าหลักสูตรมีการพัฒนาอยู่ตลอด โดยใช้เกณฑ์ AUNQA เป็นกรอบในการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องค่ะ
ฟังดูทั้งหมดแล้วก็ชัดเจนนะครับว่า หลักสูตรพละศึกษาของมราชภัฏหมู่บางจอมบึง มีความตั้งใจจริง ๆ ที่จะพัฒนาครูพละศึกษารุ่นใหม่ ให้มีคุณภาพสอดคล้องกับมาตรฐานสากลอย่าง AUNQA แล้วก็พยายามตอบโจทย์ความต้องการของสังคมจริง ๆ ครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจมากๆค่ะ ขออนุญาตทิ้งท้ายเป็นประเด็นชวนคิดไว้นิดนึงนะคะ
ครับเชิญเลยครับ
คือในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย เรื่องสุขภาพ เรื่องเทคโนโลยีดิจิทัล มันสำคัญกับชีวิตเรามากขึ้นทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็เลยน่าคิดต่อว่า บัณฑิตครูพละศึกษาจากหลักสูตรนี้ที่มีความรู้ความสามารถแล้วเนี่ย จะนำทักษะเหล่านี้ไปต่อยอดสร้างวัฒนธรรมการออกกำลังกายที่ยั่งยืน แล้วก็ส่งเสริมสุขภาวะที่ดีให้คนในสังคมไทยของเราได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่น่าติดตามต่อไปนะคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ